มาดูครับเงาะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยดูสภาพฮะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี่ยฮะเนี่ย ดูสภาพครับ <coughs> เนี่ยดูสภาพเงาะมันกินไม่ได้ฮะมันดำปีอะฮะเมื่อวานนะฮะซึ่งซื้อเมื่อวานเนี่ยสภาพดูสภาพนะฮะ เนี่ยแล้วก็จะมาบ่นว่าขายของไม่ดีขายของไม่ได้เนี่ยฮะ เนี่ยสภาพเงาะดูดิเนี่ยสภาพเงาะ ซื้อมา3 โลฮะเนี่ย เป็นแม่ค้าในตลาดนะฮะ ปกติเราก็ซื้อกันอยู่เรื่อยนะ แต่เจอสภาพนี้รับไม่ไหวจริงๆฮะเนี่ย ถ้าขายออนไลน์ก็เอาง่ายๆถ้าขายออนไลน์เจ๊งอะ สภาพเนี้ยมาแหกตาลูกค้าฮะเนี่ย ครับผมเนี่ยดู เราจะมาบ่นว่าขายผลไม้ขายไม่ดีขายไม่ได้ มันคงก็ขายไม่ได้นะฮะถ้าเจอสภาพนี้มาหลอกลูกค้าเนี่ยฮะ เนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อวาน3 โลนี่ดูสภาพ ดำปี นะเนี่ยดูสภาพ ดำปีเลย เนี่ยเราจะกินยังไงเนี่ย ดู เนี่ย จริงๆมันต้องประมาณเนี้ยเนี่ยต้องประมาณเนี้ยเนี่ย พอดำบ้างนิดหน่อยก็โอเคแต่อันนี้มันไม่ใช่ซื้อทานนะฮะเนี่ยดูสภาพเนี่ย แต่เราก็อยากอุดหนุนนะเนี่ย เราก็อยากอุดหนุนแม่ค้า แต่ถ้าขายสภาพนี้มันก็คงจะอุดหนุนไม่ไหวฮะเนี่ย ปกติผมจะสั่งซื้อออนไลน์ฮะสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็จะมา ให้คอมเมนต์ได้ว่าผลไม้ดีไม่ดีเงี้ย ร้านค้าก็จะจัดผลไม้ดีมาขายให้เราเนี่ยฮะ แต่เจอสภาพเนี้ยเนี่ย มันไม่ไหวหรอกซื้อแล้วกินไม่ได้ ดำปีเลยฮะ เราก็ไม่อยากต่อว่านะแต่เมื่อเราซื้อมันแล้วมันกินไม่ได้มันแห้งเลยตัวนี้เนี่ย ข้างหน้าวางสวยฮะแต่ตัดข้างหลังให้แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มัดให้อย่างดีเลยแล้วก็ซื้อสองอย่าง ซื้อทุเรียนกับซื้อเงาะ ทุเรียนมันกินได้ เพราะมันเห็นเนื้อแต่เงาะมันกินไม่ได้ฮะดำปีสภาพนี้ ครับผมเราก็ คงจะซื้อครั้งนี้ครั้งเดียวหรอกครั้งต่อไปคงไม่กล้าซื้อแล้วฮะ มาเจอแม่ค้าขายของสภาพนี้
นี่ไงแดง
ดูสภาพดำปีเลย